สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆเกษตรยินดีต้อนรับสู่ช่องเคล็ดไม่ลับของคนเกษตรครับวันนี้ มีอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะมา ให้เพื่อนๆดูเกี่ยวกับการพ่นน้ำหมักต้นทุเรียนของผมครับ ก็คือวันนี้อากาศดีครับอยากจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน วันนี้อากาศนิ่งครับเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากครับ พอได้จังหวะวันนี้ผมก็เลย มีการพ่น น้ำหมักป้องกันเชื้อราแล้วก็ พ่น พ่นปุ๋ยบำรุงทางต้นและทางใบ ซึ่งเป็นปุ๋ยที่ผมได้หมักไว้ ได้เตรียมไว้ใช้สำหรับต้นทุเรียนโดยเฉพาะครับ เพราะว่า ต้นทุเรียนเป็นต้นไม้ที่เป็นผลไม้ที่ดูแลยากมาก โดยเฉพาะ แถวหมู่บ้านของผมนี่นะครับ บ้านเมืองไผ่ตำบลเมืองไผ่นี่นะครับ เคยมีคนปลูกแต่ยังไม่เคย มีคนได้กิน ได้เก็บลูก ได้ติดดอกออกผลเพราะฉะนั้น ผมก็เลย อยากจะปลูกอยากจะทดลองดูว่าบนแปลง แถวบ้านหมู่บ้านหมู่บ้านของผมนี้ จะปลูกได้หรือเปล่าจะติดดอกออกผลได้หรือเปล่า ก็อยากจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการ ดูแล ไม่ว่าจะเป็น พ่นปุ๋ยทางใบหรือดูแลทางระบบราก ดูแลการ บำรุงดินอีกหนึ่งความพยายามครับ ต้องพูดอย่างนี้ ก็เพราะว่าผมได้ ทดลองปลูกต้นทุเรียนครับ ซึ่งบนแปลงแห่งนี้ เป็นแปลงที่ผมได้ปลูกกล้วยหอมทองแต่ก่อนครับเต็มพื้นที่ในจำนวนห้าไร่ตรงนี้ครับ แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นต้นทุเรียนแทนครับเพราะว่า ผมคิดว่าต้นทุเรียนน่าจะดูแล ง่ายกว่ากล้วยหอมทองต้นกล้วยหอมทอง ผมคิดว่ามันจุกจิกเกินครับมันจุกจิกมากขายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำครับวันนี้ ผมจะมาให้เพื่อนๆดูว่าผม ได้ใส่อะไรไปบ้าง ที่จะพ่นน้ำหมักในวันนี้ครับ เป็นน้ำหมักที่ผม ทำไว้เองเตรียมไว้เองแล้วก็ แล้วก็มีตัวนี้ครับ ไดเทน นี่ครับ ซองละ ห้าสิบบาท <laughs> เอาอย่างประหยัดครับอย่างประหยัดให้ดูใกล้ๆชัดไหมครับเพื่อน ชัดไหมครับนี่ครับไดเทนครับ ห้าสิบบาท เอ็ม ที เอ็ม ซันไลท์ครับ อันนี้ ต้องบอกว่าประหยัดนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อแบบแบบเป็นขวดจากท้องตลาดเพราะว่าแม่บ้าน เขาซื้อหัวเชื้อมาแล้วก็มาคนผสมทำเองแล้วมันจะประหยัดต้นทุน อันไหนที่พอ save ได้เราก็จะ save ให้เต็มที่ครับเพราะฉะนั้นมันจะประหยัดมากอันนี้เป็นซันไลท์นะครับเป็นละ ซันไลท์ที่ล้างจานโดยเฉพาะเป็นมาทำเป็นสารจับใบได้นะครับ อ่ะ อย่างที่สามครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวแม่ขอตั้งไว้นี่ก่อน อย่างที่สาม ก็เป็นปุ๋ย น้ำหมักครับที่ผมเตรียมหมักไว้แล้วนี่แหละครับเห็นไหมครับ ในถัง ครับนี่แหละถังน้ำหมัก ที่ผมได้หมักไว้พอดีอันนี้ใกล้จะหมดแล้วครับ เห็นไหมครับมีเปลือกไข่มีเศษใบหญ้าใบไม้เนี่ยครับมีหอยมีปลา ผมก็เอามาเทใส่รวมๆไว้แล้วก็เทน้ำใส่น้ำหมักของผมครับ มีหลายถังครับตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็ฝั่งนู้นนี่ครับ ติดตั้งเป็นจุดๆเป็นแนวๆไปครับ แต่นี่ใกล้จะหมดแล้วครับ เห็นไหมครับใกล้จะหมดแล้วช่วงหน้าฝนครับแถวแถวบ้านผมนี่ แถวบ้านผมนี่จะมีพวกหอยพวกอะไรเยอะครับหอยเวลาเราใส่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 อะไรอย่างนี้แล้วมันถูกครับใส่แยงเขียวเนี่ย มันถูกเราก็เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักครับเป็นปุ๋ยหมักอย่างดีเลยครับ เป็นอย่างดีเลยเพราะว่ามันจะมีพวก ปลาที่ปลาเล็กๆครับที่มันตายเราก็กินไม่ทันอะไรไม่ทันเงี้ยบางทีเพื่อนๆเขาก็ให้มาผมก็ เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักก็ต้องขอขอบคุณ ทางเกษตรนะครับเกษตร อำเภอกระสังครับขอบคุณมากครับที่ผมไปอบรมครับก็ได้ได้ศึกษางาน ได้ดู วิธีการเขา ทำน้ำหมักแล้วทีนี้ผมก็มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำเองปฏิบัติเอง ครับก็มันก็ได้ประโยชน์ได้ได้ดีครับได้ดีมาดูน้ำหมักกันครับ นี่ครับเป็นน้ำหมักที่ผมหมักก็จะมีพวกหอยพวกอะไรเนี่ยครับเยอะครับหอยเห็นไหมครับผมจะเน้นหอยมากเลยเห็นไหมครับมีหอย แล้วก็ เป็น จุลินทรีย์ อี เอ็ม ครับ แล้วก็ใส่พวกหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาพวกอะไรเนี่ยครับ ใส่ลงไปตอนนี้มันหมักได้ที่แล้วครับเห็นไหมน้ำน้ำอาจจะดำจะคล้ำกลิ่นแรงมากนะครับนี่ <laughs> กลิ่นนี่สุดยอดเลยครับอาบน้ำรอบเดียวนี่ไม่หายนะครับถ้าเราปิด ปิดจมูกปิดหูปิดไอ้ปิด ต้องคลุมดีๆครับเพราะว่ากลิ่นมันจะแรง เดี๋ยวตักให้ดู ในถังนี้ตัก ก็เอาไม่เยอะครับประมาณนี้ครับ ประมาณ สองลิตร ประมาณหนึ่งถึงสองลิตรครับเอาไป ใส่ ส่วนถังนี้นะครับที่ผมหมักก็จะมี หนึ่งปลาสองหอยสาม ก็จะเป็นปุ๋ยเคมีครับประมาณ สูตรเสมอหนึ่งกิโล แล้วก็ใส่หัวเชื้อ อี เอ็ม ใส่ที่ผมทำจุลินทรีย์ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ใส่ลงไปด้วยครับ นี่แหละครับก็หลายอย่างอยู่ครับแล้วก็หมักไว้ อันนี้หมักไว้ตั้งแต่ปลายปีพศหกห้านะครับตอนนี้ก็หกหกแล้วครับครับตอนนี้ผมใช้ยังไม่หมดเลยครับ ก็ค่อยๆตัก ใช้ไปเรื่อยๆ <laughs> ตอนที่ผมทำงวดก่อนผมก็จะทำเป็นขี้วัวแต่อันนี้พอดีเรามีมีพวกหอยพวกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ ก็ดีครับ เปลี่ยนรสชาติให้กับต้นไม้เรา <laughs> ครับไปดูกันครับ ว่าผมมีวิธีการ พ่นน้ำหมักยังไงครับ ผมจะใส่ ใส่ ใส่น้ำก่อนประมาณ หนึ่งครุ ผมจะใส่น้ำก่อนประมาณหนึ่งครุครับ เดี๋ยวจะเทน้ำให้เพื่อนๆดูครับ สำหรับน้ำก็ตักใกล้ๆครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับข้างๆนี่ครับข้างๆเพราะว่าบ่อเราบ่อน้ำเรามี รอบทั้งสี่ด้านครับทั้งสี่ทิศเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตักน้ำมาใส่ก่อนครับ ตักน้ำใส่ก่อนครับ ตักน้ำใส่ก่อน อย่างแรกเลยต้องใส่ แมสก่อนครับเดอะแมสหน้ากากเทวดา <laughs> ป้องกันนิดหน่อยครับก็ยังดีครับช่วย <laughs> กลิ่นมันแรงครับกลิ่นโดยเฉพาะน้ำหนักครับ <laughs> สำหรับไอยาตัวเนี้ยมันไม่มีกลิ่นหรอกครับ <laughs> มันเป็นยา ยาแก้ป้องกันราครับราพวกพริกพวกอะไรเนี่ยครับ ดูแลแบบบ้านๆนะครับผมนะ ต้องบอกอย่างนี้เลย ลองผิดลองถูกครับ แต่ถ้าใครเอาไปทำตามผมได้นี่ ผมว่ามีโอกาสผมคิดว่านะ เพราะว่าผมเคยเจ็บตัวมาก่อน <laughs> แต่ก่อนปลูกตายอย่างเดียวครับปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายแต่ว่าเดี๋ยวนี้ มันไม่ยอมแพ้ครับต้องพัฒนาครับ ลองไปเรื่อยผมนะ เจ็บไม่จำครับ <laughs> ดื้อครับ <laughs> ต้องบอกว่าดื้อ มันผมว่ามันดูแลง่ายกว่ากล้วยหอมทองเยอะ ดูแลง่ายกว่าเพราะว่า อย่างกล้วยหอมทองนี่จุกจิกมากครับ จุกจิกมาก ตอนนั้น ผม ปลูกกล้วยหอมทองประมาณหนึ่งพันต้นหนึ่งพันหน่อนะครับในในละแวกที่ผมปลูกทุเรียนนี่แหละครับ อ่ะใส่ตัวนี้ก่อน ผมดูแล กล้วยหอมทองนี่ตอนเช้านี่ต้อง ต้องเดินมาดู บางทีโดนลมโดนอะไรเงี้ยครับต้องต้องต้องค้ำยันทุกต้นนะครับไม่งั้นหักครับ ตอนนั้นโอ้ดูแลจุกจิกมาก น้ำนี่ย้ายขาดปุ๋ยไม่ขาดยาไม่ขาดครับ พวก <laughs> ป้องกันใบไหม้พวกอะไรเงี้ยครับ ป้องกันรา แล้วต้องเดินตัดแต่งใบอยู่ตลอดครับมีการตดตัดแต่งใบมีการใส่กลบโคน โอ้ดูแลยาก แต่พอมาดูแลทุเรียนผมว่ามัน มันยากก็จริง แต่มันไม่จุกจิกเหมือนเหมือนดูแลกล้วยหอมทองนะครับ ดู <laughs> ดูแลกล้วยหอมทองต้องบอกว่าสุดๆครับ <laughs> แต่ แต่แต่คุ้มครับคุ้มคุ้มเพราะว่า เพราะว่า มันราคามันสูงครับ แต่มันต้องดูแลตลอดครับ <laughs> มันต้อง ต้องแบบว่า ต้องเดินค้ำยันพอต้นสูงหน่อยก็ค้ำยันครับ ถ้าไม่ปักไม้ค้ำยันนี่หักทิ้งครับหักเสียหมดเพราะต้นมันมันจะมันจะเปราะบางมาก มันไม่แข็งเหมือนพวกต้นน้ำว้าครับมัน มันไม่ มันมันไม่เหนียวเหมือนต้นน้ำว้าอย่างพวกน้ำว้านี่ ดึงพวกเด็ดใบออกเงี้ยยังยังออกได้เอ้ยไม่ได้นะครับแต่กล้วยหอมทองนี่ไปไปหักออกเงี้ยหักออกได้เลยแบบพวกใบพวกอะไรเนี่ยครับมันจะ มันจะ บางมากมันเป็นพืชที่อ่อนแอเหมือนกันครับสำหรับกล้วยหอมทอง ก็เลย มาลุยเต็มที่กับต้นทุเรียน ว่ามันจะ รอดให้ผมไหม ก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับดูแลสไตล์บ้านๆครับ <laughs> ยาก็ยาแบบเอาไว้แบบถูกๆหน่อยแล้วกัน <laughs> พวกตะกอนอะไรเยอะครับอย่าให้มันเข้านะครับต้องมีต้องมีตะแกรงเนี่ยครับป้องกันไว้เพราะว่าบางทีเราพ่นเงี้ยพวกไอไอตัวตัวเนี้ยครับมันจะติด นี่ครับ มันจะติดหัวจุกตรงนี้เพราะฉะนั้น ต้องเวลาเทก็ต้องมีกรองอย่างดีครับ กรองอย่างดีเพื่อไม่ให้มันติดครับ เวลาเราลงพ่นก็จะได้ไม่มีปัญหา สำหรับตัวนี้ผม ใส่ ผมแต่งไว้แล้วกลัวมันจะช้าเกินครับผมก็เลย ใส่ ใส่อันนี้ไว้ก่อนเลยจะได้ไม่ จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆได้ดูกัน ครับแล้วก็ใส่น้ำอีกหน่อย ล้างอันนี้ด้วยไปเลย วันนี้พ่อตามาเที่ยวดูวัวด้วยครับมาดูวัวเพิ่ง เพิ่งเอามาอีกหกตัวนู่นนะครับ เป็นเรื่องดีครับแปลงเกษตร มันต้องมีครับพวกวัวพวกอะไรนี่ครับ <laughs> ถ้าไม่มีวัวนี่อู้ลำบากครับ สมัยแต่ก่อนตอนช่วงที่ผมปลูก ปลูกกล้วยหอมทองต้องซื้อปุ๋ยเขาบ่อยมากครับ อย่างเดี๋ยวก็ขี้หมูเดี๋ยวก็ขี้วัว ขี้หมูขี้วัวแล้วก็แกลบอย่างเงี้ยครับต้องใช้จ่ายเยอะมาก เอา เอาไม้เอาอันนี้คนหน่อย มัน มันเหนียวหนืบครับต้อง คนคนหน่อยให้มันเข้า เดี๋ยวพ่นให้ดูสัก ต้นหนึ่ง <laughs> แล้วจะเดินพ่นให้ทั่วทั้งสวนครับเพราะว่า ทุกต้นครับต้องพ่นทุกต้นพวก พวกนี้ต้องเอาใจใส่เขาหน่อยต้นพิเศษก็ต้องจัดให้เขาแบบพิเศษหน่อยครับ <laughs> ต้องดูแลแบบโอ้โหแบบกระชับมิตรเลยครับ ตาต่อตาฟันต่อฟันครับ ต้องเดินเช้าเดินเย็นนะครับต้องดูเขา วันไหนใบสวยใบ มีสีสดก็ดีใจครับเป็นความสุข พอวันไหนใบตก เอ๊ะมันเป็นอะไรเนาะอย่างเงี้ยครับต้องถามตัวเองนะครับบางทีต้องไปคุยกับมันเลยทีเดียวครับ <laughs> อาจจะ ดูแล้วมันตลกแต่ว่า มันคือ ผมบางทีผมอยากไป บางทีผมไปนั่งคุยกับมันเล่นๆนะครับเอ้ยมึงเป็นอะไรวะ ทำไมอย่างเงี้ยไอเราก็ดูแลเต็มที่ของเราอยู่แล้วแต่ว่าบางทีมันก็ เอ๊ะทำไมใบมันตก แล้วเราจะ ลองย้อนไปดูว่า เอ๊ะวันนั้น เราใส่อะไรลงไปบ้างอย่างเงี้ยครับใส่ใส่ตัวนั้นเยอะเกินไปไหมใส่ตัวนี้เยอะเกินไปไหมเนี่ยผมก็เอาตรงนี้มาคิด แล้วผมก็มา มาปรับเปลี่ยนใหม่ ครับก็มาปรับมาเปลี่ยนใหม่ว่าเออพอใส่ตัวนั้นเยอะเกิน รอบต่อไปเราต้องผ่อนอะไรเงี้ยครับ นี่แหละครับเกษตรผมผมจะ ทดลองผมจะพยายาม ย้อนดูครับเวลา เวลาเราใส่ปุ๋ย เวลาเราพ่นน้ำหมัก เวลาเรากลบโคน เวลาเราแบบยังไงใส่พ่นปุ๋ยทางใบอะไรเงี้ยครับมันเอ๊ะสองวันทีสามวันทีเอาตัวไหนดีกว่าอะไรเงี้ยครับ ก็ก็พยายาม พยายามทำแล้วก็ ก็เอามาคิดดูอีกทีครับเอามาคิดดูอีกทีว่าเรา ทำตัวนั้นได้ดีไหมทำตัวนี้ดีไหมอย่างเงี้ยครับ นี่แหละครับ เราไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรมากมายครับ ไม่มีสารเคมีครับวันนี้สบายสบาย เพราะว่าเราหมักเองครับเป็นจุลินทรีย์ เป็นปุ๋ยบำรุงทางใบอย่างดีครับ ถ้าเป็นช่วงเย็นเราเดินดูครับ ว่ามันมีแมงมีอะไรมากวนไหมถ้ามีก็ ต้องใช้สารเคมีช่วยหน่อยครับ เราจะแบบเพียวๆเลยไม่ได้ครับต้นตัวนี้เพราะว่า ต้องดูแลเขาหน่อย ครับผมเดี๋ยวให้ดูซะหน่อย ดูสักนิดนึง เดี๋ยวให้ดูสักนิดนึงครับ เดี๋ยวดูกันเลยครับเดี๋ยวว่าผมมีวิธีการพ่นยังไง นี่ครับ แล้วก็พ่นแถวรอบโคนด้วยครับ เห็นไหมครับ มาดูกันครับนี่ก็พ่นก็จะประมาณนี้ครับ จะทำให้มันฟองๆหน่อยแล้วกัน นี่ครับ มาอีกต้นหนึ่งครับ ผมก็จะพ่นไม่เยอะเท่าไหร่ แค่พอเปียกพอมันบาดเท่าครับ ไอ้หนุ่มแปดสิบ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ นี่แหละครับก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเดินพ่น อีกให้มันเต็ม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็บางวันก็ ถ้าสะดวกถ้ายังไงก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูเป็นอย่างๆไปครับ สำหรับวันนี้การดูแลต้นทุเรียนก็เรียบร้อยดีครับพ่นน้ำหมักเสร็จแล้วเมื่อกี้ครับ สวัสดีครับ